ก่อนอื่นคือน้องต้องรู้ก่อนว่าส่วนของลำไส้เล็กอะค่ะมันมีทั้งหมดสามส่วนด้วยกันถูกไหมก็คือมันจะมีดูโอดีนัมนะคะ เจจูนัม แล้วก็ไอเลียม นะคะ ดูโอดีนัมเจจูนัมและไอเลียมนะคะซึ่งมันเป็นสามส่วนของลำไส้เล็ก บริเวณลำไส้เล็กเนี่ยเขาก็จะมีการย่อยเชิงกลนะคะการย่อยเชิงกลของส่วนของลำไส้เล็กเนี่ยนะคะมันก็จะเป็น ส่วนของ peristalsis เนาะ อ่ะ เป็นส่วนของ peristalsis นะคะเป็นการย่อยเชิงกลนะ แล้วเขาก็จะมีการย่อยเชิงเคมีซึ่งเอนไซม์ในลำไส้เล็กเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะมันมีเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะทีนี้ส่วนของดูโอดีนัมนะคะมันจะเป็นส่วนที่เกิดการย่อยมากที่สุด นะคะ เกิดการย่อยอาหารมากที่สุดนะคะถัดมาจากดูโอดีนัมจะเป็นเจจูนัมซึ่งเจจูนัมจะเป็นส่วนที่เกิดการดูดซึมมากที่สุด นะคะเกิดการดูดซึมมากที่สุด นะคะ และส่วนสุดท้ายคือส่วนของไอเลียมนะคะส่วนของไอเลียมเนี่ยจะเป็นส่วนที่ช่วยดูดซึมสารอื่นๆที่มันเหลือนะคะก็อย่างเช่นเป็นดูดซึมสารอื่น อ่าฮะดูดซึมสารอื่นๆที่เหลือนะคะเพราะฉะนั้นลำไส้เล็กสามส่วนเนี่ยถือว่ามีความสำคัญต่อการย่อยและการดูดซึมสารอาหารมากๆนะคะสำคัญตรงที่ถ้าเป็นไอเลียมมันจะเป็นส่วนที่ยาวมากที่สุด นะคะ มันจะเป็นส่วนที่ยาวมากที่สุดเลยนะอ่ะอันนี้ก็คือส่วนของลำไส้เล็กทีนี้เรามาดูเรื่องของเอนไซม์ลำไส้เล็กค่ะเอนไซม์ในลำไส้เล็กเนี่ยมีเยอะมากๆนะคะมีเยอะมากๆนะเรามาดูกันทีละตัวเนาะ นะคะ เรามาดูในส่วนของเอนไซม์ในลำไส้เล็กนะคะ เอนไซม์ในลำไส้เล็กเนี่ยมีทั้งหมดห้าตัวสำคัญนะคะมีทั้งหมดห้าตัวสำคัญตัวแรกชื่อว่า enterokinase นะคะตัวแรกชื่อว่า enterokinase ตัวที่สองค่ะชื่อว่า dipeptidase หรือ disaccharase นะคะมันจะเป็นชื่อใดๆนะคะมันมี dipeptidase หรือไม่ก็ disaccharase นะคะ ตัวที่สามค่ะนะคะก็เป็น tripeptidase หรือ trisaccharase นะคะ อ่ะ แล้วก็ตัวที่สี่นะคะ ตัวที่สี่ก็จะเป็น aminopeptidase นะคะ นะ aminopeptidase นะคะ ตัวสุดท้ายตัวที่ห้าก็จะเป็น lipase ค่ะ หรือเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็น intestinal lipase นะคะ intestinal lipase นะคะอ่ะอันนี้คือเอนไซม์ห้าตัวที่สำคัญที่อยู่ในลำไส้เล็กนะคะที่อยู่ในลำไส้เล็ก ทีนี้เรามาดูว่าแต่ละตัวมันย่อยอะไรบ้างนะคะแต่ละตัวมันย่อยอะไรบ้าง ตัว enterokinase เนี่ยเดี๋ยวจะขอยกเอาไว้ก่อนเดี๋ยวเอาไว้พูดทีเดียวนะคะ เรามาดู dipeptidase กับ tripeptidase นะคะ ชื่อมันบอกอยู่แล้ว dipeptidase แล้วก็ disaccharase อีพวกนี้จะทำหน้าที่ในการย่อยนะคะ พวกเอ่อไดเปปไทด์นะคะอ่ะย่อยไดเปปไทด์หรือย่อยไดแซคคาไรด์ นะคะก็คือย่อยพวกน้ำตาลโมเลกุลคู่เช่นมอลโตส นะคะ ซูโครส แลคโตสพวกนี้นะคะ อ่ะส่วนไตรเปปติเดสเนี่ยจะทำหน้าที่ในการย่อยไตรเปปไทด์หรือไตรแซคคาไรด์นะคะ นะย่อยไตรเปปไทด์ย่อยไตรแซคคาไรด์นะคะย่อยไตรเปปไทด์ย่อยไตรแซคคาไรด์เนาะซึ่งเอนไซม์ทั้งสองตัวนะคะเอนไซม์เอนไซม์ทั้งสองตัวเนี่ยนะคะมันจะเกิดการย่อยแบบ random นะคะเขาเรียกว่าเป็น random digestion คือมันจะเกิดการย่อยในลักษณะแบบสุ่มนะคะ สุ่มนะก็คือมันจะสุ่มย่อยบริเวณพันธะเปปไทด์นะคะมันจะสุ่มย่อยถ้าเกิดว่าเป็นโปรตีนตรงนี้ค่ะมันก็จะสุ่มย่อยบริเวณ peptide bond อ่ะแต่ถ้าเป็นตรงนี้มันก็จะย่อยตัดพันธะของพวกน้ำตาลนะคะเพราะฉะนั้นอีตรงนี้มันจะเป็นการย่อยแบบสุ่มนะคะที่อีกตัวหนึ่งคือ aminopeptidase นะคะตัว aminopeptidase เนี่ยน้องโครงสร้างของโปรตีนนะคะเปปไทด์นะเปปไทด์ตรงนี้มันเป็น keyword ของคำว่าโปรตีนเนาะ ทีนี้โครงสร้างของโปรตีนนะคะมันจะมีหมู่อยู่สองหมู่ทางตรงปลายเนาะก็คือหมู่อะมิโนแล้วก็เป็นสายโปรตีนถูกปะแล้วก็เป็นหมู่คาร์บอกซิล นะคะถ้าเป็นหมู่อะมิโนฝั่งนี้เราจะเรียกว่าเป็น N terminal อันนี้ทวนให้นะแล้วก็ฝั่งนี้เป็น C terminal นะคะ โดย aminopeptidase เนี่ยมันจะย่อยบริเวณฝั่งปลายอะมิโนของสายโปรตีนนะคะก็คือย่อยทางฝั่ง N terminal ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้น aminopeptidase จะเป็นเอนไซม์ที่ทำหน้าที่ตรงย่อยตรงปลาย N terminal นะคะย่อยตรงปลาย N terminal นะคะของสายโพลีเปปไทด์ นะคะ ย่อยตรง N terminal ของสายโพลีเปปไทด์นะก็คือย่อยที่ปลายอะมิโนทีนี้เวลามันย่อยนะคะหนึ่งครั้งถ้ามันย่อยหนึ่งครั้งเนี่ยน้องก็จะได้เป็นแบบนี้ถูกปะ อ่ะสมมติมันมาย่อยตรงปลายนี้ นะมันมาย่อยตรงปลายนี้ ชึบ หนึ่งครั้งนะน้องก็จะได้เป็น หมู่อะมิโนออกมา บวกกับสายยาวต่อ ถูกไหมนะ ซึ่งพอมันถูกย่อยแบบนี้อีปลายเนี้ยมันก็จะมันก็ยังเหลือกรดหมู่อะมิโนอยู่คือเหมือนตัดหมู่อะมิโนออกไปเรื่อยๆแต่ย่อยบริเวณทางปลายนี้แล้วก็ไล่เข้าไปอันนี้คือหน้าที่ของอะมิโนเปปติเดสเพราะฉะนั้นมันจะตัดได้ทีละตัวเป็นตัดเป็นอะมิโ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 นออกมานะคะเพราะฉะนั้น เราก็จะได้เป็นลักษณะนี้ออกมาถ้าใช้เป็นอะมิโนเปปติเดสเนาะอ่ะตัวต่อไปคือตัวไลเปสหรือ intestinal lipase ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่ามันจะทำหน้าที่ในการย่อยไขมัน นะคะ มันจะทำหน้าที่ในการย่อยไขมันซึ่งมันจะมีตัวช่วยนะคะมันจะมีตัวช่วยก็คือมันจะใช้เป็นน้ำดีหรือ bile salt นะคะซึ่งน้ำดีตรงนี้ค่ะมาจากตับเนาะน้ำดีตรงนี้มาจากตับ ซึ่งอีน้ำดีตรงนี้อย่างที่พี่เคยบอกว่ามันไม่ใช่เอนไซม์มันไม่ใช่น้ำย่อยมันเป็นตัวที่เข้ามาช่วยเฉยๆช่วยให้เกิดเป็น emulsifier เราเรียกว่าเป็นการ emulsify fat นะคะมาช่วย emulsify ไขมันนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตัวไลเปสก็จะมีตัวช่วยก็คือ bile salt หรือน้ำดีนั่นเองนะ ทีนี้เนี่ยตัวที่สำคัญก็คือตัว pancreatic enzyme หรือตัว pancreas นะคะตัว pancreas หรือตัวตับอ่อน ตัวตับอ่อนเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยนะลำไส้เล็กในการสร้างเอนไซม์ต่างๆเข้ามาช่วยในการย่อยอาหารเพราะฉะนั้นตัวลำไส้ตัวลำไส้เล็กกับตัวตับอ่อนมันจะทำงานร่วมกันนะคะเรามาดูเอนไซม์ที่อยู่ในลำไส้เล็กบ้างว่าเอ๊ะเอนไซม์ที่อยู่ในตับอ่อนบ้างว่ามันจะมีตัวอะไรบ้างนะคะตัวแรกเลยค่ะเราเรียกว่า pancreatic amylase ตัวนี้ชื่อบอกแล้วเป็น amylase ที่มาจากตับอ่อนเพราะฉะนั้นตัวนี้จะทำหน้าที่ในการย่อยแป้งต่อจากปากนะคะ คือบริเวณปากของน้องค่ะจะย่อยแป้งนะคะจะย่อยแป้งแล้วพอย่อยแป้งแล้วเนี่ยน้องก็จะได้เป็น เราก็จะได้เป็นตัวเด็กซ์ทรินเนาะ คือถ้าในปากเราจะได้เป็นเด็กทรินมาก่อนนะคะ ทีนี้พอได้เด็กทรินมาก็เอามาย่อยต่ออย่างนี้จนกลายเป็นกลูโคสนะคะย่อยแป้งให้ได้เป็นกลูโคสอันนี้คือหน้าที่ของ pancreatic enzyme เนาะ นะทีนี้ตัวนี้มันก็จะมีเหมือนเหมือนสภาพความแรงของเอนไซม์ที่แรงกว่าเอ่ออะไมเลสในปากนะคะ ตัวที่สองนะคะตัวที่สองตัวนี้มันไม่ใช่เอนไซม์แต่มันเป็นตัวที่ผลิตขึ้นมาเพื่อช่วยนะคะก็คือโซเดียมไบคาร์บอเนต นะคะ โซเดียมไบคาร์บอเนตตัวนี้มันผลิตขึ้นมานะคะนะโซเดียมไบคาร์บอเนตมันผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะปกป้องเอ่อกรดที่เป็นกรดในก้อนอาหารนะคะนะคะ โซเดียมไบคาร์บอเนตตัวนี้มันผลิตขึ้นมาที่จะปกป้องนะคะปกป้อง ลำไส้เล็ก จากความเป็นกรดของอาหาร ที่มาจากกระเพาะ นะคะก็คืออาหารที่มันมาจากกระเพาะเนาะมันมีสภาพของความเป็นกรดอยู่เพราะฉะนั้นไอตัวนี้มันก็จะเข้ามาช่วยนะคะเขาจะเข้ามาช่วยเราเรียกว่าเป็นไออาหารที่มีความเป็นกรดตรงนี้ค่ะมันคือคามเนาะมันคือคายหรือก้อนอาหารที่พี่เคยสอนไว้นะคะอ่ะ ต่อไปตัวเอนไซม์ตัวถัดไปคือ nuclease นะคะ nuclease ตัวนี้มันเป็นเอนไซม์ที่ย่อย nucleic acid นะคะ ย่อย nucleic acid เช่นสมมติว่าเวลาน้องกินอาหารต่างๆในเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยมันก็จะมีกรดนิวคลีอิกหลงเหลืออยู่ใช่ไหมอีตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการย่อยกรดนิวคลีอิกนะคะ ตัวที่สี่ค่ะก็คือไคโมทริปซิโนเจน นะคะ ไคไคโมทริปซิโนเจน แล้วก็ทริปซิโนเจน นะคะ ทริปซิโนเจน แล้วก็โปรคาร์บอกซีเปปทิเดส นะคะ แล้วตัวสุดท้ายก็คือ pancreatic lipase นะคะ ตัวสุดท้ายคือ pancreatic lipase ทีนี้น้องเอนไซม์พวกนี้มันจะทำหน้าที่ที่มีความซับซ้อนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะไปพูดทีเดียวนะคะยกเว้นตัว e pancreatic lipase นะคะ pancreatic lipase เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำหน้าที่ในการย่อยลิปิดเหมือนกันนะคะ อ่าตัวนี้ไม่มีอะไรนะคะ ที่น้องดูคำนี้นิดนึงคำเนี้ยคำว่า pro pro เนี่ยมันแปลว่ามันเป็นเอนไซม์ที่มันยังไม่พร้อมที่จะทำหน้าที่เลยนะคะเป็นเอนไซม์ที่ยังไม่พร้อมที่จะทำหน้าที่เลยเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยค่ะมันจะต้องถูกกระตุ้นก่อน นะ มันจะต้องถูกกระตุ้นก่อนมันถึงจะทำหน้าที่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปเรียนร่วมกันนะอีสามตัวนี้จะมีความสัมพันธ์กันนะคะแล้วมันก็จะไปสัมพันธ์กับตัว enterokinase ที่พี่พูดในก่อนหน้านี้นะคะ ทีน้องมาดูวิธีการทำงานของเอนไซม์คือตับอ่อนเนี่ยพอมันสร้างเอนไซม์พวกนี้ค่ะมันก็จะส่งมาให้กับลำไส้เล็กนะคะมันก็จะส่งเอนไซม์พวกนี้มาให้กับลำไส้เล็กนะที่น้องดูค่ะเอนไซม์พวกนี้ทำงานยังไงมาเริ่มจากทริปซิโนเจนนะคะ ทริปซิโนเจนเนี่ยมันก็จะส่งมานะ ซึ่งอีทริปซิโนเจนเนี่ยค่ะมันก็เป็นโปรเอนไซม์เหมือนกันนะคะทุกตัวตรงนี้ค่ะเป็นโปรเอนไซม์หมดเลยเนาะ นะเป็นโปรเอนไซม์หมดเลย คือเป็นเอนไซม์ที่ยังไม่ได้พร้อมจะทำงานนะต้องโดนกระตุ้นซะก่อนถึงจะทำงานได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยทริปซิโนเจนนะคะจะต้องถูกกระตุ้นให้เปลี่ยนเป็นทริปซิน นะคะ ถูกกระตุ้นให้เปลี่ยนเป็นทริปซินน้องจำตัวนี้ไว้เลยตัวนี้สำคัญนะคะทริปซิโนเจนจะถูกกระตุ้นให้เปลี่ยนเป็นทริปซินโดยตัวที่เข้ามากระตุ้นทริปซิโนเจนก็คือตัว enterokinase ตัวนี้นะคะ enterokinase ตัวนี้จะเข้ามากระตุ้นทริปซิโนเจนให้เปลี่ยนเป็นทริปซินนะคะเปลี่ยนเป็นทริปซินหลังจากนั้นพอเปลี่ยนเป็นทริปซินแล้วทริปซินก็จะไปกระตุ้นตัวอื่นต่อนะคะกระตุ้นอะไรนะ มันยังเหลือ procarboxypeptidase นะคะกับอีกตัวหนึ่งก็คือตัว ไคโมทริปซิโนเจน นะคะอีกตัวหนึ่งคือไคโมทริปซิโนเจน ซึ่ง มันจะไปกระตุ้น อี สอง ตัวนี้ค่ะ อี สอง ตัวนี้นะคะ procarboxypeptidase ก็จะเปลี่ยนเป็น carboxypeptidase นะคะ แล้วก็ไคโมทริปซิโนเจนก็จะเปลี่ยนเป็นไคโมทริปซิน อ่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นไคโมทริปซิน ซึ่งอีทริปซินเนี่ยค่ะจะทำหน้าที่ในการกระตุ้นสองตัวนี้ค่ะ คือกระตุ้น procarboxypeptidase กับกระตุ้นไคโมทริปซิโนเจนให้เปลี่ยนเป็น carboxypeptidase กับไคโมทริปซิน นี่คือหน้าที่เนาะจะเห็นว่ามันกระตุ้นกันเป็นทอดๆ คือ enterokinase มากระตุ้นให้ทริปซิโนเจนเปลี่ยนเป็นทริปซิน หลังจากนั้นทริปซินก็จะไปกระตุ้นให้ procarboxypeptidase เปลี่ยนเป็น carboxypeptidase รวมถึงกระตุ้นให้ไคโมทริปซิไคโมทริปซิโนเจนเนี่ยเปลี่ยนเป็นไคโมทริปซินด้วยนะคะ อันนี้คือกระบวนการเป็นทอดๆ ทีนี้เรามาดูว่าแต่ละตัวมันย่อยอะไรนะคะอีทริปซินเนี่ยมันไม่มีอะไรอยู่แล้ว คือมันทำหน้าที่ในการกระตุ้นตัวอื่น ทีนี้เรามาดู carboxypeptidase ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าเป็น carboxypeptidase peptidase คือโปรตีนเนาะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้มันมีตัวหนึ่งที่ย่อย N terminal เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะมาย่อยในฝั่ง C terminal นะคะ มันจะมาย่อยในฝั่งเอ่อคาร์บอกซิลิกนะ ก็คือย่อยย่อยโปรตีนที่ C terminal นะคะ ย่อยโปรตีนที่ C terminal นะ ย่อยโปรตีนที่ C terminal ก็คือปลาย C นั่นเอง นะคะ ซึ่งปลาย C ก็จะมีปลาย ซี โอ โอ เอช อยู่นะคะ ไคโมทริปซินตัวนี้ทำหน้าที่ย่อยโปรตีนเหมือนกันนะคะทำหน้าที่ย่อยโปรตีนเหมือนกัน แต่อันนี้ก็จะย่อยแบบสุ่มนะคะเขาเรียกว่าจะเป็นการ random นะคะ ก็คือย่อยแบบสุ่มนะ ก็คืออีตัวนี้ย่อยโปรตีนมันก็จะย่อยตัว peptide bond นะคะ อ่ะ อีนี่ก็จะย่อย peptide bond นะคะอ่ะอันนี้ก็คือเรื่องของเอนไซม์ในระบบย่อยอาหารนะก็จะมีประมาณนี้เนาะนะที่สำคัญสำคัญก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับมีประมาณนี้เลยทั้งหมดที่สำคัญมีแค่นี้นะคะ ส่วนตัวลำไส้ใหญ่ก็คือเป็นตัวที่ทำหน้าที่ในการดูดซึมสารอาหารเนาะ แล้วก็ดูดซึมพวกวิตามินเช่นวิตามิน บี สิบสอง นะแล้วก็จะมีแบคทีเรียที่เป็นแบคทีเรียประจำถิ่นเช่นอีโคไลอะไรเงี้ยที่อยู่ที่ลำไส้ใหญ่นะคะ ทีนี้มันเหลืออีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมที่พี่ยังไม่ได้สอนก็คือเรื่องของการดูดซึมสารอาหารแต่ว่าคราวที่แล้วพี่พูดไปบ้างแล้วนะคะคราวที่แล้วพี่พูดไปบ้างแล้วนะทีนี้ เดี๋ยวน้องมาที่หน้านี้เลยค่ะหน้าตรงนี้ นะคะหน้าตรงนี้คือหน้าของการดูดซึมสารอาหารคราวที่แล้วเราพูดไปแล้วในเรื่องของการดูดซึมสารอาหารว่ามันจะใช้ส่วนที่ชื่อว่าวิลไลหรือว่าวิลลัสที่มันมีลักษณะคล้ายๆกับนิ้วมือของคน นะคะ มันมีลักษณะคล้ายๆกับนิ้วมือของคนทีนี้เนี่ยน้องบางส่วนของร่างกายของเราเนี่ยมันก็สามารถดูดซึมสารอาหารได้ยกตัวอย่างเช่นกระเพาะอาหารอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะดูดซึมยาดูดซึมแอลกอฮอล์ก็ได้นะคะหรือถ้าที่ลิ้นก็อาจจะดูดซึมเป็นพวกยาอมใต้ลิ้นน้องเคยได้ยินไหมยาอมใต้ลิ้นของคนที่เป็นโรคหัวใจค่ะมันก็คือต้องอมใต้ลิ้นแล้วก็ดูดซึมเข้าสู่หัวใจโดยตรงโดยที่มันไม่ได้ผ่านตับนะคะทีนี้การดูดซึมสารอาหารที่ลำไส้เล็กเนี่ยพี่บอกแล้วว่ามันจะดูดซึมมากที่สุดเนี่ย ที่บริเวณเจจูนัม นะคะที่บริเวณเจจูนัม ซึ่งไอบริเวณเจจูนัมมันก็จะแบ่งการการดูดซึมออกเป็นสอง way นะคะมันจะมี two ways อ่า two ways way แรกคือผ่านระบบเลือด ถ้าเป็น way ที่ผ่านระบบเลือดย้ำว่าถ้าเป็น way ที่มันผ่านระบบเลือดมันจะต้องมีการผ่านตับเสมอ นะคะ มันจะต้องมีการผ่านตับเสมอนะเส้นทางการเดินทางของกลุ่มพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นของตัวที่เป็นพวกกรดอะมิโนนะคะกรดอะมิโน หรือเป็นพวกโมโนแซคคาไรด์ นะคะเป็นพวกโมโนแซคคาไรด์เพราะฉะนั้นอีพวกนี้จะเป็นตัวที่ลำเลียงพวกน้ำตาลหรือไม่ก็พวกโปรตีนนะคะ way ในการเดินทางของมันคือมันจะลำเลียงสารอาหารนะคะผ่านเส้นเลือดที่ชื่อว่า hepatic portal vein นะคะ hepatic portal vein หลังจากนั้นพอผ่าน hepatic portal vein ปุ๊บมันจะผ่านตับแล้วตับก็จะส่งให้กับร่างกายเราผ่านเส้นเลือดที่ชื่อว่า hepatic vein นะคะหลังจากนั้นมันก็จะเข้าสู่ inferior vena cava inferior vena cava เนี่ยเดี๋ยวน้องจะได้เรียนวันนี้เลยก็คือ inferior vena cava เป็นเส้นเลือดที่รับเลือดจากส่วนล่างของร่างกายนะคะ ไอ วี ซี นะ ไอ วี ซี นะแล้ว inferior vena cava ก็จะส่งไปที่หัวใจนะคะหัวใจก็จะส่งเลือดของน้องไปฟอกที่ปอดแล้วกลับมาที่หัวใจแล้วส่งไปที่ร่างกายนะ อันนี้คือกลไกการลำเลียงสารอาหารนะครับเพราะฉะนั้นน้องจะเห็นว่า เวในการผ่านของมันจะผ่านต้องถึงผ่านทั้งตับผ่านทั้งปอดผ่านหัวใจนะคะก็คือมันจะลำเลียงไปสู่ร่างกายของเรานะคะ กับเวที่สอง เวที่สองคือการผ่านระบบน้ำเหลือง นะคะ way ที่สองคือการผ่านระบบน้ำเหลือง ถ้าผ่านระบบน้ำเหลืองไม่ผ่านตับ นะคะ ถ้าผ่านระบบน้ำเหลืองเน้นว่ามันจะไม่ผ่านตับนะคะสารอาหารของน้องก็จะเข้าสู่ lacteal ถูกไหม lacteal ก็คือหลอดน้ำเหลืองฝอยที่อยู่ใน villus ก็คือตรงนี้นะก็จะเข้าสู่ lacteal นะคะ lacteal ของน้องก็จะลำเลียงสารอาหารไปตามท่อน้ำเหลืองเราเรียกว่า lymphatic duct นะคะ lymphatic duct จากนั้นก็จะผ่านไปที่ thoracic duct นะคะ thoracic duct แล้วก็ผ่านไปที่ subclavian vein subclavian vein จะอยู่บริเวณหัวไหล่นะคะจะอยู่บริเวณหัวไหล่ผ่านไปที่ subclavian vein subclavian vein ก็จะส่งผ่าน superior vena cava นะคะอาจเจออีกตัวหนึ่งแล้ว superior vena cava หรือ เอส วี ซี ตัวนี้จะรับเลือดจากร่างกายส่วนบนนะคะแล้วก็ผ่านเข้าสู่หัวใจ แล้ว way ก็จะเหมือนกันเลยก็คือส่งไปที่ปอดไปฟอกแล้วก็กลับมาที่หัวใจแล้วก็ไปร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือ way ในการลำเลียงอีสารที่มันผ่านระบบน้ำเหลืองเนี่ยน้องจะเรียกว่ามันคือพวก lipid พวกไขมันนะคะพวกไขมัน เพราะฉะนั้นอันนี้คือการลำเลียงสารในการในในเรื่องของการดูดซึมสารอาหารเนาะมันจะลำเลียง สารที่ดูดซึมไปแล้วได้สองแบบคือผ่านระบบเลือดหรือไม่ก็ผ่านน้ำเหลืองนะคะ อ่ะอันนี้ก็คือเรื่องของระบบย่อยอาหารทั้งหมดนะคะซึ่งคราวที่แล้วเนี่ยพี่ได้ให้หน้านี้น้องไปแล้วก็คือให้น้องไปจดเพิ่มเติมนะคะอันนี้ก็เป็นเอนไซม์ที่พี่สอนไปในหน้าเมื่อกี้นั่นแหละแต่ว่าเอามาสรุปให้มันอยู่ในรูปแบบของตารางเนาะจะได้อ่านง่ายว่ามันย่อยอะไรไปเป็นอะไรบ้างเนาะงั้นเดี๋ยวพี่พูดให้ฟังนะคะที่ oral cavity หรือที่ปากของเรามันก็จะมี salivary gland เนาะซึ่งตัวนี้ค่ะมันจะทำหน้าที่ในการย่อยแป้งให้กลายเป็น dextrin dextrin เนี่ยมันก็ยังเป็นน้ำตาลที่มีโมเลกุลสายยาวอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้ยาวมากแล้วนะคะทีนี้มันก็จะมีอีกตัวหนึ่งที่โรงเรียนมัธยมไม่ได้สอนตามที่พี่บอกก็คือมี lingual gland ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ในการย่อยพวก ไตรกลีเซอไรด์ให้กลายเป็น fatty acid กับไดกลีเซอไรด์นะคะก็คือจะย่อยไขมันได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ตัวถัดไปคือ stomach stomach ตัวนี้จะปล่อยเปปซินเรนินและก็ gastric lipase ออกมานะคะก็จะ น้องก็จะต้องดูว่าเอ้ยที่ปากก็จะย่อยคาร์โบไฮเดรตจากไขมันได้นะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะที่กระเพาะเนี่ยส่วนใหญ่จะย่อยเป็นโปรตีนในน้ำนม แล้วก็โปรตีนน้องจะเห็นว่าที่กระเพาะไม่ได้ย่อยอย่างอื่นนอกจากโปรตีนนะคะส่วนที่ลำไส้เล็กคือย่อยทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตซึ่งพี่ก็สรุปให้แล้วว่าเอนไซม์ตัวไหนที่มันมาจากตับอ่อนนะแล้วเอนไซม์ตัวไหนที่มันมาจาก intestinal gland ก็คือมาจากตัวของลำไส้เล็กจริงๆนะคะอันนี้ก็พี่ก็สรุปให้น้องหมดแล้วแล้วก็ดูว่าเอ้ยอะไรมันย่อยได้อะไรนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีดูแล้วพี่ก็เขียนหมายเหตุว่าเออมันย่อยตรงไหนอย่าง pancreatic amylase เนี่ยก็จะย่อยคาร์โบไฮเดรตที่ต่อมาจากปากนะคะส่วนทริปซินจะย่อยโปรตีนไคโมทริปซินก็ย่อยโปรตีน carboxypeptidase จะย่อยที่ปลาย C ส่วน aminopeptidase จะย่อยที่ปลาย N นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเอนไซม์ทั้งหมดที่พี่สรุปมาให้น้องในรูปของตารางเนาะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะ ส่วนอันนี้การย่อยคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตพี่ก็จะเขียนให้น้องดูว่าเอ้ยถ้ามันย่อยแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ อย่างเช่นตัวโพลีแซคคาไรด์เนี่ยพอย่อยก็จะได้เป็นโอลิโกหรือว่าไดแซคคาไรด์ถูกไหมก็จะเล็กลง หลังจากนั้นก็ย่อยอีกจนได้เป็นโมโนแซคคาไรด์เล็กที่สุด ซึ่งโมโนแซคคาไรด์ต้องเป็นสภาพนี้นะถึงจะสามารถที่จะดูดซึมได้นะคะ อันนี้พี่ก็จะสรุปเป็นประเภทของสารอาหารซะมากกว่านะอย่างตารางข้างบนพี่จะสรุปเป็นแล้วแต่บริเวณย่อย แต่ถ้าเป็นตารางด้านล่างอะตารางหน้าถัดไปพี่จะสรุปเป็นลักษณะของสารอาหารเรียงตามสารอาหารเนาะซึ่งอันเนี้ยพี่ก็สรุปไปแล้วว่าเอ้ยเอนไซม์อะไรที่มันย่อยคาร์โบไฮเดรตได้ แล้วก็แหล่งเอนไซม์คือที่ไหนนะอ่ะประมาณนี้เนาะส่วนของโปรตีนกับไขมันก็เหมือนกันนะครับพี่ก็จะสรุปในลักษณะนี้เราจะเห็นว่าพี่จะสรุปออกมาแล้วพี่จะเขียนไว้เลยว่าเออรูปที่เล็กที่สุดคืออะไรที่สามารถดูดซึมได้นะครับเพราะอันนี้น้องอันนี้น้องไปอ่านเพิ่มเติมเอาพี่ให้น้องจดไปแล้วเนาะ